ดวงชะตาชาวปีเกิดชวดประจำเดือนนี้ เดือนนี้สำหรับชาวปีเกิดชวดเปรียบเสมือนการเดินทางผ่านป่าไผ่ที่มีทั้งเงาร่มเย็นสบาย และแสงแดดส่องประกายมายิบระยับ ผ่านใบไผ่ที่โคลงเคลงไปมา ชีวิตของคนในช่วงนี้จะเต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลงที่น่าตื่นเต้น แต่ก็ต้องใช้ปัญญาและความรอบคอบในการตัดสินใจมากกว่าเดือนที่ผ่านมา พลังงานโดยรวมของเดือนนี้เหมือนกับสายลมหลังฝนที่พัดผ่านใบหน้า สดชื่น แต่ก็มีความชื้นแฝงอยู่ ชาวปีเกิดชวดจะพบว่าตัวเองมีความไวในการรับรู้สิ่งต่างๆ รอบตัวมากขึ้น สามารถจับจุดเปลี่ยนและโอกาสได้ดีกว่าปกติ แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องระวังอารมณ์ที่อาจผันผวนได้ง่าย ด้านการงาน เส้นทางแห่งการเรียนรู้และความก้าวหน้า ในด้านการงาน เดือนนี้เปรียบเสมือนนักสำรวจที่กำลังเดินทางไปยังดินแดนใหม่ ที่เต็มไปด้วยสมบัติแต่ยังไม่มีใครเคยสำรวจมาก่อน ชาวปีเกิดชวดจะพบว่าตัวเองต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ และการปรับตัวอย่างรวดเร็วสำหรับพนักงานประจำ คุณอาจพบว่าหัวหน้าหรือผู้บังคับบัญชา เริ่มมองเห็นศักยภาพของคุณมากขึ้น อาจมีการมอบหมายงานที่มีความท้าทาย หรือโปรเจกต์สำคัญให้รับผิดชอบ เหมือนกับช่างทองที่ได้รับมอบหมายให้สร้างผลงานชิ้นเอก ที่จะต้องใช้ทั้งฝีมือและจินตนาการ ตัวอย่างเช่น หากคุณทำงานในแผนกการตลาด คุณอาจได้รับโอกาสเป็นหัวหน้าทีมในการวางแผนแคมเปญใหม่ หรือหากทำงานด้านไอทีอาจได้รับความไว้วางใจให้พัฒนาระบบใหม่ ที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของบริษัท แต่ความสำเร็จนี้จะไม่มาง่ายๆ คุณจะต้องเผชิญกับความกดดันและความคาดหวังที่สูงขึ้น เหมือนกับนักเต้นบัลเล่ต์ที่ต้องซ้อมท่าใหม่ที่ยากกว่าเดิม อาจมีช่วงแล้วที่รู้สึกท้อแท้หรือสงสัยในความสามารถของตัวเอง โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนที่พลังงานอาจจะลดลงเล็กน้อยสำหรับผู้ประกอบการหรือคนทำธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้เป็นช่วงเวลาของการขยายฐานลูกค้า และการสร้างเครือข่ายใหม่ๆ คุณอาจพบพันธมิตรทางธุรกิจที่สำคัญ หรือได้รับข้อเสนอความร่วมมือที่น่าสนใจ เหมือนกับเกษตรกรที่พบว่าเมล็ดพันธุ์ใหม่ที่เพาะปลูกเริ่มงอกเขียวและเติบโตอย่างรวดเร็ว ข้อแนะนำสำคัญในด้านการงานคือ อย่าคิดว่าจะทำทุกอย่างด้วยตัวเองได้ การทำงานเป็นทีมและการขอความช่วยเหลือเมื่อจำเป็น จะเป็นกุญแจสำคัญของความสำเร็จ ความอดทนและความมุ่งมั่นจะได้รับการตอบแทนในรูปของการยอมรับและความก้าวหน้าในอาชีพ ด้านการเงิน การบริหารจัดการอย่างชาญฉลาด เรื่องการเงินในเดือนนี้สำหรับชาวปีเกิดชวด เหมือนกับการเล่นเกมเศรษฐี ที่ต้องใช้ทั้งความรู้ ความอดทน และการวางแผนอย่างรอบคอบ รายได้ของคุณมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นจากผลงานที่ดีในด้านการงาน แต่ในขณะเดียวกันก็มีโอกาสที่จะมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ช่วงต้นเดือนจะเป็นช่วงที่การเงินค่อนข้างมั่นคง คุณอาจได้รับเงินจากแหล่งที่ไม่คาดคิด เช่นเงินโบนัส เงินคืนจากการลงทุน หรือรายได้เสริมจากความสามารถพิเศษของคุณ เหมือนกับนักล่าสมบัติที่ขุดพบกองสมบัติเล็ก ๆ ที่ฝังอยู่ในสวนหลังบ้าน ตัวอย่างเช่น หากคุณมีทักษะด้านการออกแบบกราฟิก อาจได้รับงานฟรีแลนซ์ที่ให้รายได้ดี หรือหากมีความรู้ด้านการลงทุน อาจมีหุ้นหรือกองทุนที่ให้ผลตอบแทนเกินคาดหวัง อย่างไรก็ตาม ช่วงกลางเดือนคุณจะต้องระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายอย่างมาก โดยเฉพาะการซื้อของที่ราคาแพง หรือการลงทุนใหม่ๆที่ยังไม่แน่ใจ เหมือนกับนักเดินทางที่ต้องประหยัดน้ำและอาหารเพื่อให้เพียงพอตลอดการเดินทาง อาจมีค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพ หรือการซ่อมแซมบ้านเรือนที่ไม่คาดคิด การลงทุนในเดือนนี้ควรเน้นความปลอดภัยมากกว่าผลกำไรสูง หากคุณสนใจลงทุนในหุ้น ควรเลือกหุ้นที่มีปันผลสม่ำเสมอมากกว่าหุ้นเก็งกำไร สำหรับการออมเงิน ควรตั้งเป้าหมายระยะสั้นที่ชัดเจน เช่น เงินสำรองฉุกเฉิน หรือเงินสำหรับการท่องเที่ยวในช่วงปลายปี คำแนะนำที่สำคัญคือการเก็บบัญชีรายรับรายจ่ายอย่างเป็นระบบ และหลีกเลี่ยงการกู้ยืมเงินเพื่อซื้อสิ่งที่ไม่จำเป็น ความอดทนในการออมเงินในเดือนนี้จะกลายเป็นรากฐานที่แข็งแรงสำหรับการเติบโตทางการเงินในอนาคต ด้านความรัก บทเพลงแห่งหัวใจที่หลากหลายเสียง เรื่องความรักสำหรับชาวปีเกิดชวดในเดือนนี้ เปรียบเสมือนการอ่านนิยายรักที่มีทั้งหวานทั้งขม และความประหลาดใจปนเปอยู่ในทุกหน้า พลังงานด้านความรักจะค่อนข้างเข้มข้น และเต็มไปด้วยอารมณ์ สำหรับคนโสด การเปิดใจรับความรักใหม่ สำหรับชาวปีเกิดชวดที่ยังโสด เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นมาก เหมือนกับนักเขียนที่กำลังจะเริ่มต้นเขียนบทใหม่ของชีวิต ความรักอาจมาในรูปแบบที่คุณไม่เคยคิดมาก่อน อาจเป็นเพื่อนเก่าที่จู่ๆก็มองในมุมมองใหม่ หรือคนแปลกหน้าที่พบกันอย่างบังเอิญในสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด ช่วงต้นเดือนจะเป็นช่วงของที่คุณมีเสน่ห์เป็นพิเศษ เหมือนกับดอกไม้ที่เบ่งบานในสวนที่ได้รับแสงแดดเหมาะสม คนรอบข้างจะสังเกตเห็นความมั่นใจและความสดใสของคุณมากขึ้น หากคุณทำงานในออฟฟิศอาจมีเพื่อนร่วมงานที่เริ่มให้ความสนใจมากขึ้น หรือหากชอบออกกำลังกายที่ฟิตเนส อาจพบคนที่มีความสนใจเดียวกันและคลิกกัน อย่างไรก็ตาม การสื่อสารจะเป็นกุญแจสำคัญของความสำเร็จในความรัก อย่าปล่อยให้ความเขินอายหรือความกลัวมาขัดขวางการแสดงออกถึงความรู้สึกที่แท้จริง เหมือนกับนักดนตรีที่ต้องมีความกล้าหาญในการบรรเลงเพลงใหม่บนเวที ตัวอย่างเช่น หากคุณชอบใครสักคน ลองเริ่มจากการชวนไปทานข้าวหรือดูหนังด้วยกันดู ช่วงกลางเดือนอาจมีความสับสนในความรู้สึกบ้าง คุณอาจจะต้องเลือกระหว่างคนสองคนที่ทั้งคู่น่าสนใจ หรืออาจมีความรู้สึกที่ขัดแย้งกันเองเกี่ยวกับความสัมพันธ์ กุญแจสำคัญคือการตัดสินใจด้วยหัวใจ แต่ก็ยังคงใช้เหตุผลควบคู่กันไปด้วย สำหรับคนมีคู่หรือมีคู่สมรสแล้ว เดือนนี้เปรียบเสมือนการปรับแต่งเครื่องดนตรีให้เสียงครับเข้ากันอย่างลงตัว ความสำคัญของคุณจะผ่านการทดสอบและการเรียนรู้ที่จะทำให้แข็งแกร่งขึ้น ช่วงต้นเดือนจะเป็นช่วงที่หวานชื่น คุณและคู่ของคุณอาจมีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น เช่นการไปเที่ยวสั้นๆ หรือการทำกิจกรรมใหม่ๆร่วมกัน เหมือนกับการปลูกต้นไม้ใหม่ในสวนร่วมกัน ที่ต้องใช้ความอดทนและการดูแลอย่างสม่ำเสมอ เช่นการลองทำอาหารเมนูใหม่ด้วยกัน หรือการเริ่มออกกำลังกายคู่กัน แต่อย่าประมาทกับความท้าทายที่อาจเกิดขึ้นในช่วงกลางเดือน อาจมีการทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเรื่องเงินทอง การวางแผนอนาคตหรือการใช้เวลากับครอบครัว ปัญหาเหล่านี้เหมือนกับเมฆฝนที่ลอยผ่านท้องฟ้า ดูน่ากลัวในตอนแรก แต่หากรู้จักรับมือก็จะผ่านไปและทิ้งความสดใสไว้เบื้องหลัง การสื่อสารอย่างเปิดเผยจะเป็นกุญแจสำคัญ อย่าปล่อยให้ปัญหาเล็กๆ กลายเป็นปัญหาใหญ่ด้วยการกดดันความรู้สึก ลองพูดคุยกันอย่างสันติและแสวงหาจุดร่วมกัน ถ้าทั้งคู่ให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์นี้ ความยากลำบากเหล่านี้จะกลายเป็นโอกาสในการเข้าใจกันมากขึ้น สำหรับคู่รักที่คิดจะแต่งงาน หรือคู่สมรสที่กำลังวางแผนมีลูก เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการคุยกันอย่างจริงจังเกี่ยวกับอนาคต ความฝันและเป้าหมายร่วมกันจะเป็นแรงผลักดันในการก้าวไปข้างหน้าด้วยกัน โดยสรุปแล้วเดือนนี้สำหรับชาวปีเกิดชวดจะเป็นเดือนแห่งการเติบโต การเรียนรู้ และการเผชิญหน้ากับความท้าทายอย่างกล้าหาญทั้งในด้านการงาน การเงิน และความรัก ความสำเร็จจะมาจากการใช้ปัญญา ความอดทน และการเปิดใจรับสิ่งใหม่ เหมือนกับนักเดินทางที่กำลังสำรวจดินแดนใหม่ที่เต็มไปด้วยความงามและความมหัศจรรย์ที่รอการค้นพบ